คุณผู้ชมครับหากเราย้อนไปดูถึงเส้นทางการสร้างซีรีส์เกาหลี หรือหนังเกาหลี ในตระกูลซอมบี้นั้นเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ปี 2014 ฮะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย แต่ในวันนี้เนี่ยซอมบี้เกาหลีเรียกได้ว่าครองใจคุณผู้ชม ไม่ว่ากี่เรื่องก็มียอดชมถล่มทลาย เรียกได้ว่าเป็นอีกหลายผลงานเลยที่ครองใจคนดูแทบทุกเพศทุกวัยเลยก็ว่าได้นะครับแม้แต่ลุงข้างบ้านผมเนี่ยแกก็ยังชมนะครับว่าซอมบี้เกาหลีเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่ไม่ใช่ลุงข้างบ้านอย่างที่ทุกคนคิดกันนะครับ อันนี้ลุงจริงๆฮะ ถึงแม้ว่านักแสดงนำเนี่ยจะไม่ใช่เบอร์ใหญ่ครับฟ้ายิ่งใหญ่มาจากไหน แต่ด้วยฝีไม้ลายมือที่สรรสร้าง ยังคงเพิ่มความนิยมให้กับตัวนักแสดงเอง คุณผู้ชมสังเกตจากนักแสดงธรรมดาธรรมดาครับที่คนเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นเขา เพียงแต่ไม่กี่วันเนี่ยคนทั้งโลกกลับรู้จักนิสัยใจคอเขาเป็นอย่างดีนะฮะนะแม่ชื่ออะไรพ่อชื่ออะไร โดยเฉพาะมีแฟนกันหรือยัง นั่นเป็นเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยให้ความสนใจและก็สนับสนุน คลิปนี้ทางเราเนี่ยจึงหยิบยกทั้งซีรีส์ทั้งหนัง มาดูกันนะครับว่ามีเรื่องไหนบ้าง โอเค มามหาบทกวีภูมิใจเสนอ 10 อันดับ K-zombie อันดับที่ 10 Kingdom ผีดิบคลั่งบัลลังก์เดือดซีซั่น1หนังซอมบี้ทั่วไปเราจะเห็นว่าในเรื่องเนี่ยปัจจัยหลักก็คือเดิมๆครับ อย่างเช่นใครเป็นซอมบี้ไม่วิ่งหนีก็ฆ่ามันให้ตาย หาทางรักษาและก็หาหนทางให้ชีวิตตัวเองเนี่ยรอดไปวันๆแต่สำหรับในเรื่องนี้มันไม่ใช่เพียงแค่นั้นครับคุณผู้ชม มันยังมีเรื่องราวของการเมืองอย่างเข้มข้นโคตรน่าชวนคิดฮะ คือในเรื่องเนี่ยพอกษัตริย์ตายแล้วฟื้นขึ้นมา แม่งก็กลายเป็นซอมบี้ซะงั้น แล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้โรคห่าเนี่ยมันคืออะไรและมันมาจากไหน แต่ที่แน่ๆมันแม่งกระจายไปทั่วอาณาจักรทางด้านองค์รัชทายาทอีช้าง
อีช้างพี่อีช้างนั่นมันเมียพี่แล้วใจเย็นพี่ไม่ต้องรีบ
ครับอีช้างเนี่ยคือถูกพวกกบฏเนี่ยตามล่า เขายังต้องเผชิญหน้ากับพวกผีดิบอีก และก็ต้องเอาตัวรอดเพื่อไปทวงบัลลังก์คืน อันดับที่ 9 Kingdom ผีดิบข้างบัลลังก์เดือดซีซั่น2 หลังจากเหตุการณ์ในภาคแรกที่ทิ้งปมไว้มากมายก่ายกองนะครับคุณผู้ชม องค์รัชทายาทอีชางเนี่ยพยายามที่จะช่วยชีวิตผู้คนในช่วงที่เกิดโรคระบาดและทวงสิทธิ์ของตัวเองในการครองบัลลังก์คนที่ครองบัลลังก์เนี่ยก็คือโจฮักจูนะฮะตัวบรรลัยของเรื่องเลยพระเอกของเราเนี่ยพี่แกได้ตัดสินใจเดินทางกลับไปยังเมืองฮันยาง เพื่อค้นหาต้นตอของโรคระบาดส้นตีนนี่ยังไม่พอครับพี่แกยังต้องฆ่าพ่อตัวเองที่เป็นผีดิบอีกครับทั้งความขัดแย้งทางการเมืองและการแย่งชิงอำนาจเนี่ยโคตรจะดูเดือดในขณะเดียวกันพระมเหสีลูกสาวของโจฮักจูเนี่ยกำลังแข่งกับเวลาเพื่อปั๊มลูกตัวเอง แต่นางเนี่ยไม่สามารถท้องได้นะครับเลยไปหาคนใกล้คลอดเนี่ยอุปโลกว่าเป็นลูกตัวเองเพื่อขึ้นครองบัลลังก์พอพ่อรู้เข้าให้เนี่ยว่าเป็นอีลูกปลอมก็ไม่พอใจ นางก็เลยสังหารพ่อตัวเองแม่งซะเลย อันดับที่ 8 Ashin of the North อาชินแห่งเผ่าเหนือ ผีดิบข้างบัลลังก์เดือด นี่คือตอนพิเศษของ Kingdom นะครับที่สร้างแยกออกมาเพื่อให้คนรู้ถึงจุดกำเนิดของซอมบี้ จากในตอนท้ายของ EP สุดท้ายของซีรีส์ซีซั่น2เนี่ยเราจะเห็นองค์ชายรัชทายาทอีชางและซอบีเนี่ยได้พบโรงงานคืนชีพที่ชายแดนทางเหนือ นอกจากนี้เรายังได้พบกับผู้หญิงลึกลับคนหนึ่งในบ้านที่เต็มไปด้วยซอมบี้อีกด้วย และนี่คือการบอกใบ้ว่าเป็นที่มาของความโกลาหลทั้งหมดของเรื่อง หญิงคนนั้นเนี่ยก็คืออาชินนั่นเอง ซีรีส์ตอนนี้พิเศษเนี่ยจะพาเราไปดูช่วงวัยเด็ก และสิ่งที่ทำให้เธอเริ่มใช้สมุนไพรคืนชีพ รวมถึงเหตุผลที่เธอกลายเป็นคนที่แสวงหาการแก้แค้น ในตอนนี้จะมีความดราม่าอย่างเข้มข้นมากกว่าซีซั่นที่ผ่านมานะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยเป็นการปูเรื่องไปยังซีซั่นที่ 3 นั่นเอง อันดับที่ 7 Zombie Detective เมื่อผู้ชายคนหนึ่ง เอาเสียงปกติก็พอนะฮะ เมื่อผู้ชายคนหนึ่งตื่นมาบนกองขยะครับ แล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ย อ้าว กูเป็นซอมบี้นี่หว่า อีกทั้งในพี่แกก็จำหาเหวอะไรไม่ได้เลย เขาก็พยายามที่ทำตัวเองเนี่ยให้เป็นเหมือนมนุษย์ เลียนแบบทั้งการพูด การเดินนะฮะ ซอมบี้ที่เรารู้จักทั่วไปเนี่ยคือมันต้องวิ่งเร็ว แล้วก็กระหายผู้คนกระหายเลือดถูกไหมฮะ แต่เรื่องนี้เนี่ยกลับกันครับ กลัวคนเดินแม่งก็ช้า
ต้องดูเหมือนพวกมนุษย์ อย่างไม่มีที่ติ
เพื่อที่พี่แกเนี่ยอยากจะรู้ความจริงว่าตัวเองเนี่ยเป็นซอมบี้ยังไงเป็นลูกใครอะไรยังไงเนี่ย พี่แกก็ต้องสืบสาวราวเรื่อง อันดับที่ 6 Sweet Home มันมีนักเรียนชายคนหนึ่งที่เขาสิ้นหวังกับชีวิตเลยอยากจะฆ่าตัวตาย พี่แกก็ทำการขึ้นดาดฟ้าพร้อมที่จะโดด แต่ก็ต้องชะงักเหลือบไปเห็นสาวสวยโชว์ลีลาการเต้นหมอรำซิ่ง พระเอกของเราเนี่ยถึงกับทึ่งในความขาวของเธอ แต่คำพูดของเธอเนี่ยช่างงดงามเสียเหลือเกินนะฮะปลอบใจกับคนที่จะฆ่าตัวตายว่าทำไมเธออยากตายล่ะ ถ้าเธออยากตายเนี่ยก็ไปตายที่อื่นนะ แต่มันก็มีเรื่องราวบ้าบอคอแตกอะไรเกิดขึ้นกับอพาร์ตเมนต์นะครับ คือแม่งมันมีสัตว์ประหลาดอยู่ที่นี่ และพร้อมที่จะแดกคน ซึ่งมันทำให้พี่แกและเหล่าผู้พักอาศัยในอพาร์ตเมนต์เนี่ยต้องต่อสู้กับสัตว์ประหลาด อันดับที่ 5 Dark Hole นางเอกของเรื่องนะครับ นักสืบตำรวจสาว ซึ่งผัวเธอเนี่ยโดนฆ่าตาย และชีวิตของเธอเนี่ยเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังตีนฮะ เธอกำลังค้นหาฆาตกรที่ฆ่าผัวของเธอ แต่แล้วฆาตกรเนี่ยก็โทรมาบอกเธอนะว่าให้ไปเมืองมูจิน คือไอ้เมืองนี้เนี่ยมันประหลาดครับคุณผู้ชม ถูกปกคลุมไปด้วยควันดำปริศนา ถ้าใครสูดดมเข้าไปแล้วเนี่ยจะยิ้มทั้งวันไม่ใช่นะครับ คือจะกลายเป็นสัตว์ประหลาด และประชากรในเมืองนี้เนี่ยต่างก็เป็นสัตว์ประหลาดกันเกือบทั้งหมด ด้วยความหวังและศรัทธาของเธอเนี่ยที่รักผัวเท่าชีวี ต่อสู้กับความกลัวเพื่อที่จะจับฆาตกรที่ฆ่าผัว อันดับที่ 4 Zombie School โรงเรียนดัดสันดานเนี่ยที่อยู่บนเกาะและโคตรไกลฮะ จะเดินทางไปที่เกาะนั้นได้เนี่ยต้องอาศัยการนั่งเรือติดจรวด คือโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ตั้งมาเพื่อเด็กที่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน วันๆมันไม่ทำอะไรครับหาส้นตีนไปวันๆเด็กดื้อในวันนี้คือเด็กเปรตในวันหน้าครับคุณผู้ชมจงจำไว้ ความวุ่นวายปั่นประสาทของเด็กและอาจารย์ยังไม่พอฮะ วันดีคืนดีอาจารย์แม่งกลายเป็นซอมบี้ซะงั้นเพราะถูกหมูที่เป็นโรคเนี่ยกัด มันทำให้นักเรียนและครูที่ชอบกัดกันทุกวันเนี่ยต้องหันมาร่วมมือกัน อันดับที่ 3 แลมแพนนครนรกซอมบี้คองเป็นเรื่องราวของการย้อนยุคครับคุณผู้ชม ที่นอกจากจะต้องรับมือกับขุนนางที่ชั่วช้าสามานเนี่ยที่คิดจะครองแผ่นดินยังต้องต่อสู้กับเหล่าซอมบี้ที่มีอยู่ล้นแผ่นดินอีก โอรสของกษัตริย์และนักสู้ที่มีฝีมือฉกาจที่สุดของอาณาจักรที่แม่งต้องตกเป็นนักโทษของการเมืองฮะภายใต้การดูแลของราชวงศ์ชิงอยู่หลายปี เขาถูกพี่ชายและผู้สืบทอดบัลลังก์เรียกตัวกลับมาแผ่นดินเกิด เพื่อช่วยต่อสู้กับฝูงซอมบี้ที่เข้ามารุกรานสองพี่น้องต้องร่วมสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ในฐานะความหวังสุดท้ายของอาณาจักร อันดับที่ 2 Train to Busan เรื่องราวของพระเอกผู้จัดการที่แม่งบ้างานครับ พี่แกกำลังเดินทางขึ้นรถไฟ พาลูกสาวเนี่ยไปพบกับแม่ ซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นอดีตเมียเก่า แต่แล้วความวุ่นวายก็เกิดขึ้นเมื่อมีผู้โดยสารคนหนึ่งติดเชื้อครับ และก็พยายามที่จะกระเสือกกระสนหนีไปห้องน้ำจากนั้นเธอก็เดินกระตุกไปกระตุกมาแล้วก็ล้มไปนอนกองกับพื้น เจ้าหน้าที่เห็นก็ตกใจรีบวิ่งเข้ามาดูอาการครับ แล้วก็รายงานให้หัวหน้ารู้
หัวหน้าค่ะมีผู้โดยสารคนนี้เขาชักอยู่บนรถไฟค่ะ
ไม่เป็นไรกูก็ชักบ่อยตอนที่ไม่มีผู้โดยสารคนละชักไล่เวรแล้วจู่ๆเธอก็คลุ้มคลั่งไล่ทำร้ายคนอื่น ไม่ได้ดูหน้าอินหน้าพรมใดๆ แต่ความเลวร้ายยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเหล่าผู้ติดเชื้อไวรัสซอมบี้เนี่ยยังแพร่กระจายไปทั่วทุกพื้นที่ของประเทศเกาหลีใต้ พระเอกของเราจึงต้องเฮ็ดทุกวิถีทางเพื่อปกป้องลูกสาว และหาหนทางเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์เลวร้ายครั้งนี้ อันดับที่ 1 มัธยมซอมบี้จะเป็นการเล่าเรื่องของกลุ่มนักเรียนมัธยมปลายฮะที่ต้องต่อสู้กับซอมบี้ซึ่งเส้นเรื่องทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นที่โรงเรียนมัธยม มันจะแตกต่างจากเรื่องอื่นๆครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีสักกี่เรื่องที่ตัวละครเป็นเด็กวัยรุ่น ไม่ว่าจะเป็นทั้งหนังทั้งการ์ตูนซีรีส์หรืออะไรก็ตามเนี่ยส่วนมากเกือบ 80% ตัวละครที่เดินเรื่องเนี่ยจะเป็นผู้ใหญ่และสถานที่ที่มันเป็นโรคระบาดเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นที่โรงเรียนอย่างแน่นอน เรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องแรกเลยที่ใช้โรงเรียน และด้วยความเป็นผู้ใหญ่เขามีวุฒิภาวะทางความคิดมากกว่าเด็กอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันสนุกตรงที่ว่าเราได้เห็นวิธีคิดการต่อสู้ การเอาตัวรอดแบบเด็กๆ และมันค่อนข้างที่จะสะท้อนสังคม เพราะในเรื่องเนี่ยมันจะมีการบูลลี่ แล้วในเรื่องเนี่ยจุดเริ่มต้นมันมาจากหนู คือมันมีด็อกเตอร์คนหนึ่งครับที่เชี่ยวชาญเรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยมาสอนมัธยม และพี่แกเนี่ยก็เห็นลูกชายตัวเองขี้ขลาดตาขาวปล่อยให้ชาวบ้านเขารังแก ด้วยความเป็นพ่อทนไม่ไหว เลยไปสกัดเชื้อของหนูที่ตอนกลัวสุดขีดเนี่ยแล้วมาดัดแปลงนู่นนี่นั่น พี่แกก็ไปฉีดให้กับลูกตัวเอง แน่นอนลูกตัวเองก็เป็นซอมบี้ไอ้ตรงนั้นมันไม่เท่าไหร่ครับคือแกพอควบคุมได้ มันบรรลัยตรงที่มันมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปที่ห้องพักแก เห็นหนูน่ารักนิดหน่อยเนี่ยก็ไปเล่นกับมันครับ ถูกกัดแล้วก็เป็นซอมบี้ ทางรักษาคือตาย แล้วนี่ก็คือ 10 อันดับของซอมบี้เกาหลีนะฮะ หากว่าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดมั่วซั่วยังไงเนี่ย กระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดให้มันหมดทุกอย่าง และอย่าลืมกันนะครับ มหาบทกวี